โว้วดูใครมาเยี่ยมครับคุณผู้ชม <laughs> ลุงหายคนป่ามาเยี่ยมครับ รถจอดไปโฮมมาลุงหาย รถจอดไปโฮมฮะ ลุงหายเอามาหมู่บ้านนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปอู้กันนะสำนักกูเนาะ เดี๋ยวไปอู้กันนายปุ้น เอ้ยลุงหายนำไปเลย ม่วนกับบ้านผมอ่ะ
ครับผม ก็ได้ครับหมูวัน
<laughs> มันจี้อุกอย่างแต่ก่อนแล้วนะ
เออ
<laughs> แต่ก่อนว่ายล้วนอยู่นี่มันอุกลูก
นี่แฟน เป็นอาจารย์เบิด โอ้
มันได้อยู่ไว้ด้วยมันไปอยู่ที่อื่น
เขาชอบเขาท่าเนาะ
อันนี้หัวบ้านดินแปลงเป็นบ้านดินนี่นะครับ
โอ
เดี๋ยวนางอู้กันนะฮะเป็นสำนักสวดมนต์มาได้
้ เออ
เออ
สาธุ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 ของดีทั้งหลายของอาจารย์ขอปกปักรักษาข้าพเจ้าเจ็บไข้ได้หนาวตอนนี้เกิดหน้าขออยู่ดีมีสุขเมื่อข้าขึ้นรับเงินหมื่นเงินแสนรับเงินท่านขออย่างอย่างทำอย่างขอช่วยข้าพเจ้าขออกที่พระใจเป็น ของดีของ ของอาจารย์ สวรรค์เบี้ยงบนสวรรค์ทั้งลุ่มทั้งบนทั้งลุ่มขอปกปักรักษาเถอะอาจารย์ทั้งผมเลยเออสาธุอายุวันละสุขภา สาธุสาธุพ่อฤาษีพ่อคุณอันที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงขอปกปักรักษาข้าพเจ้า อาจารย์เบิบเนอร์ตอนนี้ไปหน้าอาจารย์เบิบทำมาอย่างขอเพื่อร่ำเพื่อรวยขอหิมากล้าขึ้นรับเงินหมื่นถึงแสนรับเงินล้านของสิ่งของอย่างส่วนส่วนองค์ขอเจ้าอาจารย์เบิบเนอร์ทั้งบุญทั้งหมดทั้งมวลทั้งพวงนี่แหละสาธุ อืมมาหันกับพี่กับหนึ่งแล้วเบิบเนอร์
ครับผมเอาละ <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชม
เอาละ
วันนี้มาแบบแปลกๆสายฟ้าผ่าฟ้าฟาดครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ลุงหายแค่ออกมาตั้งนอกครับผม
ผมเนี่ยผมครับผมออกมาแล้วครับ ผมก็ภูมิใจท่านท่าครับ ท่านที่อันเอาเข้ามาผมเนี่ยครับผมปลื้มใจมากที่สุดเลย
เออ เออ
ผมจนคิดว่า ยังไงฮะ ท่านเนี่ยมีบุญกุศลอย่างกับตั้งตะหลังครับ เนาะ
เกื้อหนุนกันครับ
เออนี่แหละ
วันนี้ลุงหายแกออกมาเอากับข้าวนะครับ
ครับผม
ออกมาเอากับข้าวที่หมู่บ้านเนาะเป็นร้านค้าหมู่บ้านเนาะ
ครับผม
แล้วก็ถ้าจะเอาน้ำตัวละเดี๋ยวนี้นะ <laughs> สีอู้ของแล้วนะเดี๋ยวนะ <laughs> ก็
เออดีละดีละ พอ
อากาศหนาวกว่าตั้งในบุลุงหาย
ครับผมเย็นเหมือนกันเนอะ
เนาะ
ครับผม อากาศเย็น
นอนนอนนอนในแกว่านอนนอกนอนในเนาะ
นอนเลยครับ
ผ้าห่มผ้าอย่างปออยู่เนาะ
พอผ้าห่มนี่เมื่อคืนนี้ผืนนี่นะเอาผมเอาผ้าตัวเดียวแล้วครับอ่ะ
อ่า
ผ้าขันครับ ผ้าห่มผมแล้ว
อ่า
เอาตัวเดียวพับเพื่อมันพับเพื่อมัน
อ๋อ
เอามันโอน
คือมันได้หลายจานเนี่ย
เออนั่นแหละใช่ผ้าผ้ารวม
เออ
สมัยโอ้อะไรมั่ว
เออเออ แต่อันอันอันสีเหลืองที่เอาไปฮื้อของแล้วนะมีหั่นอยู่เนาะ
จะ มีครับผม
เออแต่มันบางเนาะอันนั้นเนาะ
มันบังโอ้นอนเมื่อคืนเดี๋ยวคืนนี้นะอาจารย์ครับ ลุงขายนอนมารับเลยครับ
เออเออ
มีหมูป่าครับ
อ๋อหมูป่าลงมาเหรอ
ครับมันมันมันปืดแต่ละแต่ห้วยนะหมาเห่าจนมาจนขี้ข้านเห่า
เออ <laughs>
พอดีเสร็จละพอเจ็ดโมงไปเจ้านี่
เออ
มันจะไปต้อยเห่าอยู่หมูก็ขึ้นดอยไปขึ้นดอยไป
เออ
แล้วผมนี่บ่าคนที่ว่าบ่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบ่าอย่างบ่ายุ่งอย่างที่อย่างเอา
เสียดาย ถ้าเข้าไปได้ไทยฮอยมาแล้วเนาะ
อ่านเลยได้หอยหอยอยู่
เออเสียดาย พอดีผมไม่ได้เข้าไปนะครับลุงผายแกออกมาก็เลยโหลดเอาข้าวสารเออเปิ้ลมีไฟเดี๋ยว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 ผมจะมาเฮ้อพอดีมีคนฝากข้าวสารมาแล้วก็ลุงผายแกไปเจอหมูป่าเนาะเจอหมูป่า
ครับ
มันจะเจอแกนอนอยู่นะครับกลางคืนแล้วก็ที่นี่หมูป่ามันมาหากินแถวแถวแม่น้ำหลังบ้านแกครับหมาเห่าเอ้ย
ครับผม
ถ้าผมไปวันนี้โทษได้ถ่ายหวยแล้วเนาะเนาะแต่เสียดายเขาไม่ได้ไปนะครับเดี๋ยวถ้าไปวันหลังถ้ารอยมันยังอยู่ได้
ได้ทำไมครับ มันจะเจอมีอยู่จะมีอยู่
จะไทยพอของเขา
คือว่าคือว่าเนี่ยผมจะอู้ฟังนะครับนะอันนี้อันนี้ มันก็เรื่องหมาหมาจะเห่าเรื่องมัน
อืม
เนาะ
อ่ะกะ
ท่านครับอันนี้ผมภูมิใจแล้วครับ ท่านยังเอาเข้าเอาอย่างผม ผมไหวเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเอาข้าวสารมาเถอะเดี๋ยวก่อน
เออเอออู้ไปครับ ผมไหว้ท่านนะครับ ผมไหว้เลยอะ
นี่นะครับคุณผู้ชมผมถ่ายถอยมาหน่อยก็ได้มันอันนี้กล้อง ถอยมาตรงนี้เออท่านมาหันเต็มตัว อ่ามี เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ของลุงผายเนาะ
ครับ
<laughs> เพื่อได้ฝากข้าวสารมาครับคุณผู้ชมอ่าไม่ประสงค์ออกนามเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอ่า เอฟ ซี ท่านผู้ใจบุญนี่นะครับเปิ้นกู้เดือนนะครับเปิ้นจะจะซื้อข้าวสารแล้วก็มาให้ลุงผายนะทุกเดือนทุกเดือน
จะส่งครับครับ
ก็เป็นการสร้างกุศลนะครับเพราะว่า เปิ้นก็บอกว่าสมัยแต่ก่อนพ่อเปิ้นก็อยู่ในป่าแบบลุงผายนี่แหละ
ครับ
และทีนี้พอตัวเก่าเป็นเป็นห้างขึ้นมา อ่าเอาตัวรอดขึ้นมามีฐานะขึ้นมาก็เพราะว่าอ่า พ่อของเปิ้นมันก็มาอยู่แล้วเนาะก็เลย คิดถึงพ่อเอกก็เลย
อื
อันใดช่วยเหลือกันได้ก็เลยว่าเออ
ม ครับครับ
อ่าช่วยเหลือกันไปนะครับประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวให้ลุงหายขอบคุณมากครับ
ครับนะครับ ขอบคุณครับอะไรอะไรพูดถึงนะครับ ที่สิ่งที่ที่ว่าท่านเนี่ย ยังรักผมอยู่ผมคนทุกข์ คนจนอยู่ห้วยอยู่ดอยนะครับผมก็ หากินแต่ห้วยดอยพอดีท่านมาช่วยผม ผมปลื้มใจที่สุดวันหลัง ถ้าพูดถึงนะครับ ถ้าผมวันหลังเนี่ยถ้าผมร่ำรวยผมเกิดผมซื้อโลกที่หวยเกิดมันถูกขึ้นมาปุ๊บ
<laughs>
ผมจะ เหมือนท่านนะครับ
ช่วยคนอื่นต่อเนาะ
ช่วยขึ้นต่อครับผมบ่ลืมบุญคุณท่านครับ
อ่าช่วยคนได้ทุกข์ยากเออ
ท่านครับที่ท่านช่วยผมนะ ผมปลื้มใจมากที่สุดเลยถึงผมเฒ่า ผมก็ยัง มีคิดความคิดที่ว่าท่านนี่ ฮักผมนะครับสวัสดีครับ
นั่น ครับนั่นแหละลุงก็บอกว่า อ่าขอบคุณนะครับแล้วก็ดีใจที่ อ่า เอฟ ซี ของเราผู้ใจบุญอ่ะช่วยเพิ่นมาโดยตลอดแล้วเพิ่นบอกว่าถ้าวันหน้าถ้าเพิ่น <laughs> ถูกหวยรวยแชร์เพิ่นก็จะช่วยคนอื่นที่ทุกทุกข์ได้ยากต่อไปนะครับแต่ว่าหวยเพิ่นเราได้ซื้อนะครับ
มันเดี๋ยวจะหาไม่อยู่ห้วยอยู่ดอยครับ
<laughs> หนาวเนาะไหนวะเนาะอ่า
หนาว <laughs> เวลานี่นะมันมันเย็น ผมนอนมาแล้วนะครับ ผมก็ต้องลุกมาก่อไฟครับก่อไฟอย่างเออเพราะร่างกายเขาอุ่นละ
อ่า
เออผมก็เข้าไปนอนปกตินอนก็เย็นบ่บ่หาเย็นหาสาวอยู่แล้ว <laughs> ขอบคุณครับ
ครับผมครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
ลุงสายลุงหาย อ่าปักหม้อคอหมื่นนะครับวันเนี้ย <laughs> ก็มีประมาณนี้นะครับผมติดธุระหลายวันแล้วก็ไม่ได้ลงคลิปเนาะพอดีลุงหายออกมากันเลยตอนแรกว่าจะเอาข้าวสารไปให้แกแล้วก็พอดีแกออกมาพอดีนะครับก็เลยเอาให้แกตรงนี้เดี๋ยวแกก็อ่าจะเอาเข้าไปหรือว่าบางทีก็จะฝากรถจากบ้านที่ว่าเพิ่นไปทำสวนเนี่ยเข้าไปนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของเรามาโดยตลอดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
โอเค
ข้าพเจ้าด้วยคนหนึ่งขอปกปักรักษาบุญเจ็บไปในหนาตัวนี้ไปนะ นี่มากะคืนรับเงินหมื่นถึงเงินแสนรับเงินล้านเนี่ยพองอย่าพองอย่าขอขอเราให้รวยให้ถูกเลยหวยทางอาจารย์เบิกทางราคาพระเจ้าขอตอนนี้ไปแล้วขอสั่งความศักดิ์สิทธิ์ ขอจงบันดาลอย่างข้าข้าพเจ้าคิดได้สาธุ สาธุ สาธุ สาธุอายุวันนังสุขังพลังสาธุขอให้ร่ำรวยเด้ออาจารย์เบิกถึงข้าพเจ้าเด้อโอ้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
อ๋อนี่แพะ
สาธุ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 สาธ
เอาไปุใส่ถุงเสื้อไปเนอะไม่ใช่ <laughs> พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาจาริยะอาราธนานัง
พุทธังนัมมังสังพุทธัง